เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไหนเธออยู่ไหน
ไหนอยู่
เธออยู่ไหน
ดูหน้าตา
เอาเราดูชาติเอาขี้โกงขี้โกง อย่าเพิ่งยิงเลยพี่เปิ้ลเธอชอบขี้โกง
เส้น
ยิงเลยไหม
นี่นะครับ
อันนี้คือลูก
นี่พี่
นะ อันนี้ก็คือพี่เปิ้ลข้าว
อ่า
เอา อันนี้ที่อึอันนี้ที่อึกับที่ฉี่
เปิ้ลบางทีก็
เอาอันนี้
อ่อนให้หน่อย
เอาไปท
อ่อนให้หน่อยสักตาได้ไหม
ำอย่างแรกให้น้องอาบน้ำไม่ต้องถอดชุดแล้วก็ให้น้องอึ แล้วก็ให้น้องกินอาหารแล้วก็ให้นอนโอเค
เออ
แล้วเธอก็มาชนะเราพอทีนี้พอ
Yes
ก็ขึ้นเลย
ไม่น่าขึ้นแล้วว่ะดูแล้วพี่เปิ้ลน่ะ
Yes
ตัวเกือบแตก
เอาเธอกิน
เราไม่ใช่เด็ก
เอาสมมติว่าสูเส้นเป็นเด็กเลย สมมติว่าวุ้นเส้นเป็นเด็กก็ ให้ดูดไอ้นั่นเลยให้ดูดไอ้ ไอ้ดูดจุกหัวนมหัวนม ไอ้ดูดจริงๆเลย
เอ้า
จริงๆ ไหนดูไอ้ดีตาสูเส้น
ชกมก
เดี๋ยวอะไรครับพ่อจ๋าโอ้ยยำเลย วันนี้ซื้อมากี่บาท ซื้อมากี่บาท
คือไอวอนตั้งยากมากเลยอะ
ประมาณ
เดี๋ยว
200 กว่าใช่ปะไม่ใช่100 บาท 199
หัวแตก
ไม่รู้อ่ะ
หัวแตกอย่างงง
299 เออ นี่
ไรยังไม่ถึง 9 9 9 7
นี่
ชุดสวย อยากเอามาใส่จังเลย
แต่เกมทำโคตรดีเลยตอนรหัสตัว800กันคนนวลเออไม่ใช่
คินาปะละคาลัมตะโม
เราจะลองกดท่าแล้วก็ลองลากหัวดูว่ามันติดไหม
ถ้าไม่ติดเราไม่ต้อง
สวย
เธอจะขึ้นเธอจะบอกให้พวกเรายิงเฉย
เหมือนพี่เนมใช่ไหมล่ะเออเราอยากทำได้บ้าง
ไหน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 ทำเหมือนเมื่อกี้น่ะป๊าจะเก็บไว้
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่า
ไว้ทำรูปหน้าปก
โยกโยกครับโยก
โอเค น่ารักมาก
ที่เสียงปืนอ่ะได้ยินเปล่า
ไหนอะสูเส้นไม่เล่นกับน้องอะลูก
ก่อนพี่เปิ้ลว่าเราก่อน
เธอก่อน
พูดภาษาอังกฤษ
เราก่อนเลยเหรอ
อ๋อสูเส้นต้อง
พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อสูเส้นต้องพูดภาษาอังกฤษเหรอ เอา
เธอ ให้น้องอาบน้ำแล้วก็
ไม่แล้ว แล้วเดี๋ยวถามก่อนมีเดี๋ยวข้าวหอมข้าวหอมข้าวหอมแป๊บนึง สูเส้นพูดภาษาอังกฤษเหรอ
มันดีดแล้วเป้ามัน
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดภาษาไทยกับพูดภาษาใต้
อ๋อ
คนเดียวด้วยพูดคนเดียวภาษาอังกฤษ
เอาพูดคนเดียวภาษาอังกฤษ
เรานี่
เออเร็วๆให้น้องอาบน้ำให้น้องอึให้น้อง ป้อนข้าวให้น้องกินนมแล้วก็ให้น้องนอนโอเค
700อ่ะทำไมเรามีเราสอง
เอาแต่งชุดด้วย ให้น้องอาบน้ำแบบนี้
แปะเลยเหรอ
ให้น้องอาบน้ำเนี่ยให้น้องอาบน้ำแบบนี้ทำแบบนี้
เธอจะทำแบบนี้เหรอ
แล้วก็
เออก็สองตัวไง
ทำอย่างนี้ทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
2 คูณ 3
เธอจะทำเหมือนสาวนุ้ยเหรอ
3 2 คูณ 3
เออ
พูดเออดีไหม
เอา เออ
ไหนพวกเธออยู่ไหน
ไม่น่ารักเลยนะไม่น่ารักเลยนะ ไม่พูดนะคะขอโทษขอโทษผู้ชมก่อน
เอาขอโทษค่ะ
เออขอโทษผู้ชมก่อน
เธออาบน้ำเสร็จหรือยังล่ะ
หน้าแบบมาหลอยหลังนะ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เราใคร
ดูหน้าเสียบ้าง
คืนนี้ก็จัดเอา
อุ้ยเอาแล้วเธอมาหลอยหลังเราเราก็นึกว่า
ก็ไม่หลับ
เธอ
เธอขอโทษ
คุณต้องอาบน้ำก่อน
วง วงเล่นเกมขอเบาเสียงหน่อย
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
my god โอ้
ไม่
ไม่เราสองคน
ไม่
อุ้ยแล้วทำไมมันมี
อยากสัมภาษณ์คนคนนี้เนี่ย เออสูเส้น สูเส้นครับ
ครับ
นี่คือพี่เลี้ยงน้องข้าวหอมนะครับคนนี้
อ่ะ
นี่
เธอเล่น
นี่ปันนี่บวช
เอา
What is your name? What is your name? ฮะ
My name is
ไม่
My name is อะไร
และเราไม่ควร แห่งดังเท่าไหร่ไม่ยังแห่งดัง
My name is you name
My name is your name อะไรเธอ
เอา
เออเห็นไหมเห็นไหมสูเส้นรู้เห็นไหมสูเส้นรู้ว่า my name is your name ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น
เอาให้เราก็ให้น้องอือ
ใส่เสื้อก่อน
ใส่เส
ไอ้ร้องเพลื้งไอ้ร้องเพลงภาษาอังกฤษ
อ
ร้องเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
ลองได้แต่ไม่
ไอ้นั่น
ต้องร้องได้ถ้าเธอร้องได้อะ
ไม่ทันลองได้
ให้น้องอือ อะดูมือน้อง เอาพาไปทิ้ง
ให้จะลองได้ไหมลอง
จะเล่นเกมอยู่ไหมเราจะเล่นเกมอยู่ตอนนี้
เอาให้น้องกินให้น้องป้อนข้าวป้อนข้าว
โอเค
ทำไมกล้า
ป้อนข้าวป้อนข้าวว้าวว้าวว้าวลูกข้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวนะ
เธอ
ห้ามยิงเราตอนเราลงบันไดอัน
อุ้มให้น้องแบบนี้
มาทีละคนมาทีละคนมาทีละคน
เธอเอาขาออกแบบนี้
เราไม่เคยเล่นตุ๊กตามาก่อนเราไม่รู้อะ
เธอชอบดูเรา
เธอบอกไม่เคยเล่นตุ๊กตามาก่อนแต่ว่า
กินน้ำกินน้ำกินน้ำให้น้องกินน้ำ
ใช่ไหมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยใช่ไหม โอ้เส้นนี่แกนหายเลย
ไม่ใช่ไม่เคยเล่นตุ๊กตาแบบนี้
เป็นอะไรเจ้า ว่าเจ้า
ไม่เคยเล่น
ร้องเพลงคือเดี๋ยวหน้าเรื่องเต้นกัน
เคยเล่นแต่ ตุ๊กตาคนได้ไงไม่เคยเล่นแบบนี้
เออเออเออเดี๋ยวจะเจ้าหลักใต้นะเจ้า
นั่งแล้วก็กินเสร็จแล้วใช่ไหมเอ้าพักให้น้องพักให้น้องเดินเล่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 น
เอาแล้วขนาดเราโดน
คลิปนี้อาจจะเสียงตีกันนะครับไม่เป็นไรเนาะถ่ายให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ
เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นให้น้องเดินเล่น
แต่หน้าหมอปีนี่นะ
แล้วก็สักพักหนึ่งให้น้องมันไปนอนให้น้องจุดนุ่มดูดนุ่มมัน
ดูนุ่ม
สักพักหนึ่งให้ดูดนุ่มแล้วก็ให้นอนเปลเข้าใจ
โอเค
กินข้าวเองดีกว่า
เธอกินอะไรมาสามคน
ไม่ใช่ ต้องใส่จุกนมก่อนไหมจุกนม
สุดยอด
พวกเธอนะต้องถามพวกเธอด้วยว่าพวกเธออยู่ไหน
ใส่จุกนม
นี่ไงให้เปิ้ลไปก่อนไง
แล้วก็ให้ทำอย่างนี้
อยู่ที่บ้านหลังเล็ก
What do you want
หลังไหนล่ะมันมีหลัง
ต้องการอะไร
ทำอย่างนี้
เล็กสองหลัง
นะ
มึงอย่าไปบอกเลยนะ
แล้วก็ อาหารแล้วก็อุ้ม อุ้ม ให้น้องแบบนี้
ที่ตรงไหนล่ะ
เออน้องคนนี้
เรื่องวัดเนี่ย
เออหยุด
ยัง
เอ๊ะ
เอ อ แล้วก็ถ้าน้องหลับปุ๋ยแล้วแล้วก็เอามาตรงนี้
นี่ไงหลับแล้ว
ไม่ต้องมา
หลับแล้วครับ อุ้ย
ไม่ได้เอา
เฮ้ย
กระดาษลังหอม
อุ้ยทำไมกูนู่นนี่หัวแตก
เรามาวาดเอาเองนะป้าดอก
มาที่หน้ามาเลย
การถ่ายกดอยู่นี่ไง
ไอ้ยา
เรื่องไม่มีสักที รอว่า
มันไม่ได้
ไม่มีโทรศัพท์
ได้แล้ว
ได้ละ
เอาเธอให้น้องนอนเอา
แม่โทรศัพท์อยู่ตรงนั้นคนกับคอม
นี่
เย้
เอาเธอแกว่งเป้
หัวอย่าง
เธอจำได้แล้วใช่ไหมเอาฉันจะไปทำงานแล้ว
นะครับไปทำงานแล้วเหลือพี่เลี้ยงทีนี้ เส้น
พี่เลี้ยงร้องภาษาอังกฤษ
พี่เลี้ยงสอนน้องภาษาอังกฤษนะครับนี่ดูนะครับไกวเปลนะครับไกวเปล พี่เลี้ยงไกวเปลนะครับ มาจากประเทศอะไรครับ
โอ้เขายังอ่านไม่ออก
เกาหลี
เอามาจากเกาหลีเหรอข้าวของคนนี้ มาจากเกาหลีเหรอ
อะไรกับเยอะ
เกาหลี
โอ้ นี่นะครับ
อ่าน
นี่นะ
ฮะ
เว้ยอะไรกับเยอะคือ what
<laughs>
No yes
พูดดีๆน้อง
what ออกมาเจอกันเลย
cat แมว
เราอยู่ตรงนี้เอาเหยแล้ว
โอเคเอา
ฉันจะเลี้ยงลูกฉันเอง
ขอบคุณคนดูก่อน
มาทีละคนมาทีละคนมาตรงหน้าก่อนบ้างมาตรงหน้า
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมฝาก
กดไลค์กดติดตามช่องพี่โบ๊ทช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บบ่ายด้วยค่ะ
ก็อย่าแอบมาเลยหลังมันเยอะเหงาอ่ะ
ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะพูดว่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาพูดอีกที
อืม
ในหาจะไม่เจออยู่
เดี๋ยวนะ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยนะคะบ๊ายบาย
เต็มหัวเลยเราเลยไหม
เอ้ยเห็นไหม
กว่าจะได้